ข้อ 22 นะคะ ถ้า a เป็นจำนวนจริงที่ทำให้สมการ x กำลังสองบวก a บวก4คูณกับ x บวก a คูณกับ a บวก3เท่ากับ0มีรากเป็นจำนวนจริง2ตัว และผลบวกของรากทั้งสองเท่ากับผลคูณของรากทั้งสอง แล้วผลคูณของรากทั้งสองมีค่าเท่าใดกไก่ลบ1ขอไข่ลบ2คอควายลบ3งองูลบ4ข้อนี้นะคะจะเห็นว่าเป็นเรื่องของการแก้สมการพหุนามกำลังสองนั่นเองนะคะ เขาบอกว่า a เนี่ยเป็นจำนวนจริงที่ทำให้สมการเท่านี้ก็คือ a เป็นตัวแปรอยู่ในนี้นะคะมีรากเป็นจำนวนจริง2ตัวคำว่ารากเนี่ยก็คือคำตอบของสมการนะคะ คำว่ารากเนี่ยถือว่า จะเจอบ่อยมากในข้อสอบเรื่องนี้นะคะเพราะเขาจะใช้แทนคำว่าคำตอบของสมการเพื่อให้มันจะดูยากขึ้นนะคะแล้วคนอ่านบางคนไม่รู้เนี่ยเขาก็เดาไม่ถูกก็ไม่รู้ว่าข้อนี้ควรจะทำยังไงแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วก็แปลคือว่าก็หมายถึงว่าเพียงแค่คำตอบของสมการนี้นั่นเองหรือว่าค่า x นั่นเองนะคะ ข้อนี้อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าคำตอบของสมการเนี่ยเป็นจำนวนจริง2จำนวนซึ่งผลบวกของคำตอบทั้ง2คำตอบเนี่ยเท่ากับผลคูณนะคะผลบวกเท่ากับผลคูณของคำตอบนะคะแล้วเขาถามว่าผลคูณของคำตอบทั้งสองเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ นะคะ จากสมการเนี่ยสมการ พหุนามนะคะจริงๆแล้วสมการพหุนามมีรูปทั่วไปว่า ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0นะคะอันนี้คือสมการพหุนามนะคะ ซึ่ง แล้วก็จะมีหลักการที่เขาบอกมานะคะก็คือผลคูณของคำตอบ ของสมการ นะคะจะเท่ากับ ลบ จะเท่ากับขอโทษค่ะ c ส่วน a นะคะผลคูณเท่ากับ c ส่วน a ส่วนผลบวก ของคำตอบ ของสมการเนี่ย มีค่าเท่ากับลบ b ส่วน a นะคะอันนี้คือ สูตรนะคะที่เป็นสูตรสำเร็จเลยที่เขา บอกมาแล้วก็ใช้เยอะนะคะต้องจำเยอะถ้าข้อนี้เนี่ยรู้แค่นี้เนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการหลักการจำนะคะก็คือให้ดูว่าจริงๆแล้วเวลาเราแยกสมการพหุนามเนี่ยมันจะเป็น x ลบ1 x ลบ2อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะซึ่งถ้าเราจะเอากลับไปเป็นรูปแบบนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องคูณ x กับ x อันนี้แล้วก็คูณ x กับ2ก็ได้เป็น x กำลัง2นะคะแล้วก็ลบ 2x ถูกไหมคะแล้วถ้าอันนี้ก็เป็น1ลบ1คูณกับ x เป็นลบ x แล้วก็ลบ1คูณกับลบ2เป็นบวก2อย่างนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าคำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็น x กำลัง2ลบ 3x บวก2จะเห็นว่า ตัวท้ายสุดเนี่ยตัวเลข2นี้เนี่ยจะเกิดจากลบ1คูณกับลบ2ก็คือตัวหลังมาคูณกันเท่านั้นนะคะ ก็ได้เป็นบวก2แต่ว่าตัวตรงกลางตรงนี้เนี่ยลบ3เนี่ยจะเกิดจากการที่ตัวตรงกลาง ตัวที่ติดพจน์ x เนี่ยมาบวกกันตรงนี้กับตรงนี้ถูกไหมคะใช้หลักการบวกของอันนี้กับอันนี้กับอันหลังอันนี้เนี่ย นะคะดังนั้นเราก็ซึ่ง c ก็คือตัวหลังดังนั้นตัวหลังอันนี้เนี่ยเกิดจากการคูณดังนั้นผลคูณคำตอบจึงใช้เป็น c ส่วน a อันนี้เป็นหลักจำง่ายๆซึ่งที่มาของมันเนี่ยก็คือมาจากหลักการนี้แหละนะคะแต่ว่าจะเจาะลึกลงไปอีกแต่อันนี้เป็นหลักการจำคร่าวๆซึ่งจำแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะส่วนผลบวกของคำตอบเนี่ยที่มาจากที่เป็นใช้ b ใช้ตัวตรงกลางเนี่ยเพราะตัวตรงกลางเนี่ยจะเกิดจาก ตัวตรงกลางอันนี้เนี่ยก็คือตัว b ถูกไหมคะจะเกิดจากการบวกกันของ2ตัวนะคะการบวกกันของตัวนี้กับตัวนี้นะคะของลบ x คูณกับลบ2ลบ x บวกกับลบ 2x นะคะก็จะได้ตัวตรงกลางซึ่งตัวตรงกลางเกิดจากการบวกดังนั้นผลบวกคำตอบของสมการเราจึงใช้ตัวตรงกลางมาเป็นหลักเพียงแต่ใส่เครื่องหมายลบด้วยมีเพียงเท่านี้นะคะเป็นหลักการจำ ผลคูณกับผลบวกของคำตอบของสมการนะคะ ส่วนข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า ให้สมการมาใหญ่มากนะคะเป็น x กำลังสองบวกด้วย a บวก4คูณกับ x บวกด้วย a คูณกับ a บวก3เท่ากับ0นะคะแล้วเขาบอกว่าผลบวกของรากทั้งสองเท่ากับผลคูณของรากทั้งสองผลบวกของรากทั้งสองจากสูตรเลยนะคะคือลบ b ส่วน a ถูกไหมคะลบ b คือ b คือตัวตรงกลางตรงนี้นะคะ a คือตัวข้างหน้าซึ่งในที่นี้ไม่มีก็คือ1นั่นเองนะคะเป็น0ไม่ได้เพราะถ้า0คูณกับ x กำลังสองเนี่ยจะได้0นะคะดังนั้นตรงข้างหน้า a ตรงนี้ต้องเป็น1นะคะ ผลบวกคำตอบเป็นลบ b ส่วน a ก็คือลบ a บวก4ส่วน1นะคะ แล้วเขาบอกว่าเท่ากับผลคูณของราก ก็คือผลคูณของรากสูตรคือ c ส่วน a ซึ่ง c คือตัวท้ายนะคะ c คือทั้งก้อนท้ายนี้เลย ดังนั้นก็จะเท่ากับ a คูณกับ a บวก3ส่วน c ส่วน a ก็คือ 1 ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเราก็ได้สมการออกมาแล้ว นะคะ เมื่อได้สมการออกมามีตัวแปรเดียวคือตัวแปร a ดังนั้นเราก็จะหาได้ว่า a คือเท่าไหร่ แล้วเมื่อเราหาได้ว่า a คือเท่าไหร่แล้วเนี่ย เราก็มาดูว่าโจทย์เขาถามอะไร โจทย์เขาถามผลคูณของรากทั้งสอง ซึ่งก็คือ c ส่วน a ใช่ไหมคะ ก็คือ a คูณกับ a บวก3ส่วน 1 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเมื่อเราหา a ได้แล้ว เราก็เอาไปแทนในก้อนนี้ เมื่อแทนเสร็จได้เป็นตัวเลขก็คือคำตอบเลยนั่นเองนะคะ ดังนั้นอันนี้เราหา a นะคะ ได้เป็นลบ a ลบ4เท่ากับ a กำลัง2บวก 3a อันนี้มาจากหลักการ คูณกระจายนะคะ คูณกระจาย เป็นหลักการง่ายๆตั้งแต่ประถมแล้วนะคะ แต่ขอเน้นเพราะว่าสำคัญมาก อันนี้เนี่ยสามารถคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บนะคะ เป็น ab บวก ac ได้นะคะ อันนี้เป็นหลักการคูณกระจาย อันนี้เนี่ยถ้าเป็นเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า เราก็คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บ หน้า a จากที่เป็นบวกก็เลยเป็นลบ บวก 4 จากที่เป็นบวกก็เป็นลบนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการแก้สมการนะคะ เป็น a กำลังสองแล้วตรงนี้ย้ายข้างจากลบมาบวกนะคะ เอาข้างที่มีตัวแปรเนี่ยมาอยู่ข้างเดียวกันหมดนะคะ ตัวเลขด้วยในการแก้สมการพหุนามนะคะ ก็จะได้เป็นบวก 4a บวก4เท่ากับ0นะคะ อันนี้เป็นหลักการแก้สมการพหุนามนะคะ ซึ่งมีหลักอยู่ว่า ให้ย้ายข้างนะคะ ย้ายข้างทุกตัวเลย จนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ย้ายข้างตัวแปร แล้วก็เลข ย้ายข้างตัวแปรกับตัวเลขจนอีกฝั่งหนึ่ง มีค่าเท่ากับ0นะคะ ย้ายข้างตัวแปรและตัวเลขทั้งหมดมาอยู่ข้างเดียวกัน และให้อีกข้างหนึ่งมีค่าเท่ากับ0เพื่อที่เราจะได้แยก พหุนามกำลังสองออกได้นะคะ เป็นอันนี้แยกเป็น a กับ a นะคะ จะคูณกันได้ a กำลังสอง ส่วนตัวหลังสุดเกิดจากการคูณกันของ2ตัวสุดท้ายนี้นะคะ อย่างที่อธิบายไปนั่นเอง อย่างที่อธิบายไปตรงหลักการจำเนี่ยที่ว่าตัวหลังสุดเนี่ยเกิดจากการคูณกันของ2ตัวท้ายนะคะ ก็ได้เป็น2คูณ2ได้เป็น4นะคะแต่ว่า2คูณ2นี้เนี่ยเราต้องดูว่า จะต้องทำให้อันนี้คูณอันนี้บวกกับอันนี้คูณอันนี้แล้วเนี่ยเมื่อนำมารวมกันเนี่ยจะได้เป็น 4a ซึ่งถ้าเราใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปทั้งคู่เนี่ยเราก็จะได้ว่า 2a บวกกับ 2a ตรงนี้เนี่ยได้เป็น 4a พอดีดังนั้นเราจึงแยกออกมาเป็นแยกจากรูปสมการแบบนี้ออกมาเป็น2วงเล็บได้แบบนี้นะคะเท่ากับ0เราก็จะได้ a เนี่ยเท่ากับ-2นะคะเพราะว่าการที่ วงเล็บ2วงเล็บคูณกันเนี่ยแล้วเท่ากับ0เนี่ยแสดงว่าตัวใดตัวหนึ่งต้องเท่ากับ0แน่นอนซึ่งในที่นี้เนี่ยทั้ง2วงเล็บเหมือนกันเป็น a บวก2เหมือนกันดังนั้น a ที่จะเป็นไปได้ที่จะทำให้ก้อน2ก้อนนี้คูณกันแล้วเท่ากับ0เนี่ยก็คือ a เป็น-2นั่นเองเพราะว่าจะไปบวกกับ2แล้วได้เป็น0นะคะ ทีนี้เมื่อได้ a เป็น-2อย่างที่บอกนะคะเราก็เอาไปแทนค่าในสิ่งที่เราหาสิ่งที่โจทย์ถามก็คือผลคูณของรากทั้งสองซึ่งก็คือ c ส่วน a ซึ่งก็คือ a คูณ a บวก3นะคะ a ของเราคือ-2นะคะก็เป็น-2คูณกับ-2บวก3ก็ได้เป็น-2คูณกับ1นะคะคำตอบของข้อนี้จึงเป็นเท่ากับ-2นะคะตอบช้อยส์ข้อขอไข่นะคะข้อที่22นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หลักที่สำคัญอยู่ที่สูตรผลคูณของสมการคือ c ส่วน a ผลบวกคือลบ b ส่วน a นะคะจากรูปแบบสมการ ax กำลัง2บวก bx บวก c เท่ากับ0นะคะซึ่ง เมื่อทำตามโจทย์นะคะซึ่งโจทย์นี้เขาก็บอกง่ายๆเลยคือผลบวกเท่ากับผลคูณของรากทั้งสองซึ่งรากก็คือคำตอบของสมการนั่นเองนะคะผลบวกเท่ากับผลคูณเราก็จับ2ตัว ผลบวกและผลคูณที่เราหา จากสูตรเมื่อกี้มาเท่ากันเลยนะคะได้เป็นสมการแล้วก็แก้สมการพหุนามออกมาโดยการแยกวงเล็บนะคะแล้วเมื่อแก้สมการเสร็จแล้วก็จะได้ a ออกมาซึ่งการแก้สมการใช้หลักการคูณกระจายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เมื่อได้ a ออกมาแล้วอย่างที่บอกนะคะก็นำไปแทนค่าในสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือผลคูณของรากของสมการนั่นเองนะคะ ก็คือ a คูณ a บวก3เมื่อแทน a เป็น-2เข้าไปก็จะได้คำตอบ ผลคูณของรากทั้งสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ-2นะคะก็คือ choice ข้อขอไข่คือคำตอบนั่นเองนะคะข้อนี้